หนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่มีบทบาทสำคัญต่อสังคมยังเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เก่าแก่ที่สุดนั่นก็คือ วงล้อ แม้จุดกำเนิดของวงล้อที่เรารู้จักกันในปัจจุบันไม่สามารถหาต้นตอได้ แต่เชื่อกันว่ามีการเริ่มใช้วงล้อร่วมกับเพลาในปี 3000 ก่อนคริสตกาลในอาณาจักรเก่าแก่ของเมโสโปเตเมีย
ที่สำคัญที่สุดก็คือวงล้อ เพราะมันถูกใช้ในรถเข็นของชาวนาเพื่อขนส่งผลผลิตเข้าสู่ตัวเมือง การที่มีประสิทธิภาพในการขนย้ายผลผลิต แล้วก็เสบียงเข้าสู่เมืองนั้น ทำให้สามารถเพิ่มจำนวนประชากรในเมืองนั้นๆได้
แต่วงล้อในการใช้งานที่เก่าแก่กว่านั้น เมื่อค้นพบการเคลื่อนที่เป็นวงกลมในปี 8,000 ก่อนคริสตกาล นักประดิษฐ์สมัยนั้นพบว่าวงล้อเป็นเครื่องมือที่สามารถใช้งานได้สารพัดแบบ พวกเขาเริ่มใช้วงล้อช่วยเหลือในชีวิตประจำวัน ระบบรอกสามารถนำมาใช้เพื่อยกหินหนักๆได้ ทำให้สามารถก่อสร้างเมืองได้เร็วขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ล้อพลังงานมีแหล่งพลังงานหลักของคนสมัยนั้น และระบบเฟืองเกียร์ก็ถูกนำมาประยุกต์ในเครื่องมือหลายๆด้านทำให้เกิดปฏิบัติการทางอุตสาหกรรม วงล้อและการเคลื่อนที่เป็นวงกลมทำให้เกิดสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนแปลงอารยธรรมอีกอย่างคือเครื่องจักรไอน้ำ เครื่องจักรไอน้ำนำโลกไปสู่ยุคใหม่ของการเดินทาง ตำนานที่เล่าขานกันมากล่าวว่านักประดิษฐ์ในศตวรรษที่10เจมส์วัตต์ ค้นพบแรงดันไอน้ำขณะที่กำลังต้มน้ำในกาอยู่ ความเป็นจริงแล้วพลังไอน้ำเป็นที่รู้จักกันมานานนับศตวรรษแล้วก่อนที่วัตต์จะได้ดื่มน้ำชาถ้วยแรกเสียอีก ตั้งแต่ปี 100 ในข้อความเก่าแก่ได้กล่าวถึงวงล้อที่หมุนด้วยแรงดันไอน้ำซึ่งประดิษฐ์โดยฮีโร่แห่งอเล็กซานเดรีย สิ่งประดิษฐ์นี้เรียกกันว่าโซลมแห่งเอโอลัส แต่ฮีโร่ไม่เห็นศักยภาพของสิ่งประดิษฐ์ของเขาและเห็นเป็นเพียงของเล่นเพื่อให้จักรพรรดิแก้เหงา ต้องใช้เวลาเกือบ 2,000 ปีก่อนที่จะนำเครื่องจักรไอน้ำมาใช้อย่างมีคุณภาพ
เครื่องจักรไอน้ำรุ่นแรกๆถูกออกแบบมาเพื่อดูดน้ำออกจากเหมืองลึก แล้วต่อมามันก็ ถูกนำมาประยุกต์ใช้ในงานอื่นๆ โดยเฉพาะ ในงานโรงงานต่างๆ
ผู้ที่ใกล้ชิด และผูกพันกับเครื่องจักรไอน้ำมากที่สุดควรจะเป็นนักวิชาการและนักประดิษฐ์ชาวอังกฤษในยุคศตวรรษที่ 18 ชื่อโทมัส นิวโคเมน นิวโคม ออกแบบและสร้างเครื่องจักรไอน้ำเครื่องแรกในปี 1712 เครื่องนี้ประกอบด้วยลูกสูบที่รับแรงจากไอน้ำและต่อเข้ากับโซ่ซึ่งขึ้นและลงตามจังหวะเพื่อยกน้ำออกจากเหมือง นานกว่า 50 ปีที่เครื่องจักรไอน้ำของนิวโคเมนถูกใช้เป็นมาตรฐาน แต่นักวิศวกรชาวสกอตเจมส์วัตต์ตั้งใจที่จะพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ของนิวโคเมนให้ดีขึ้น
ในตอนแรกนั้นการเคลื่อนที่เป็นวงกลมไม่ได้ถูกใช้ร่วมกับเครื่องแรงดันไอน้ำเพราะว่าเครื่องเหล่านี้จะเดินสะดุดไม่ราบเรียบ เจมส์แก้ปัญหานี้โดยนำแรงดันไอน้ำเข้าสู่ทั้งสองฝั่งของลูกสูบที่อยู่ในกระบอกและก็จากการใช้วงล้อก็สามารถทำให้เกิดการเคลื่อนที่ขึ้นลงของคานเหล็กเมื่อต่อกับเพลาก็หมุนวงล้อได้
เครื่องจักรไอน้ำรุ่นใหม่นี้เมื่อใช้ร่วมกับวงล้อทำให้เกิดการพัฒนาวิธีการเคลื่อนที่บนผิวน้ำในช่วงปลายยุค 1700 เรือไอน้ำเป็นสิ่งประดิษฐ์แรกของมนุษยชนที่ทำให้สามารถเดินทางได้เป็นระยะทางไกลๆนับจากเรือใบที่ใช้กันมานับพันปี ชาวฝรั่งเศสเป็นผู้นำในการผลิตเรือไอน้ำในช่วง 1700 แต่เป็นชาวอเมริกันชื่อโรเบิร์ตฟูลตันที่สามารถนำมาใช้ในทางเชิงพาณิชย์อย่างประสบความสำเร็จ เขาได้รับความสนใจจากทั่วโลกเมื่อเขานำเรือของเขาชื่อแคลมอน ล่องไปในนิวยอร์กถึงอัลบานีในปี 1807
เรือไอน้ำในสหรัฐอเมริกามีความสำคัญอย่างมากเนื่องจากในศตวรรษที่ 19 นั้นถนนหนทางต่างๆล้าหลังมากแต่เรามีสายแม่น้ำที่กว้างไกลและการนำเรือไอน้ำมาล่องตามแม่น้ำต่างๆก็นับว่าสำคัญมาก
จากความสำเร็จของเรือไอน้ำบนร่องน้ำต่างๆทำให้นักประดิษฐ์มองเครื่องจักรไอน้ำเพื่อใช้เป็นพลังงานบนบก เครื่องจักรไอน้ำนำมาสู่สิ่งประดิษฐ์สำคัญต่อไปซึ่งจะเชื่อมต่อเมืองต่างๆเข้าด้วยกันคือระบบรถไฟ การนำหัวเครื่องจักรไอน้ำอันทรงพลังในปลายยุค 1600 เป็นการพัฒนาอย่างมากจากหัวจักรรถไฟรุ่นก่อนๆ
รถไฟรุ่นแรกๆนั้นหากไม่ได้ใช้พลังงานจากไอน้ำก็คงต้องใช้แรงจากสัตว์ลากซึ่งก็ใช้มาเป็นเวลานานแล้วแต่การนำพลังงานจากไอน้ำมาใช้ทำให้เกิดประสิทธิในการขนสิ่งที่มีน้ำหนักมากขึ้นและก็รวดเร็วขึ้น
ในช่วงกลางยุค 1800 อเมริกาถูกเชื่อมต่อเข้าด้วยกันจากการก่อสร้างสายรถไฟ Transcontinental จากเนบราสกาไปยังดินแดนลึกลับที่รู้จักกันในนามว่าแคลิฟอร์เนีย การนำเครื่องจักรไอน้ำมาใช้นั้นทำให้รางรถไฟล้อเหล็กมีส่วนร่วมอย่างมากในการพัฒนาและเติบโตของเมืองทุกเมืองรอบโลก ในไม่นานรถไฟกลายเป็นเครื่องมือหลักในการขนส่งทั้งวัสดุและผู้คน
สิ่งหนึ่งที่รถไฟมอบให้แก่สาธารณชน ก็คือความคล่องตัวซึ่งไม่เคยมีมากอย่างนี้มาก่อน พวกเขาสามารถเดินทางเป็นระยะทางไกลๆได้
ในปลายยุค 1800 พลังงานไอน้ำครองการขนส่งทั้งหมดแต่นักประดิษฐ์ยังค้นหาสิ่งใหม่ๆเพื่อให้การเดินทางมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ผลที่ได้จะกลายเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีผลที่สุดต่อประวัติศาสตร์